มาดูเมนูอัตลักษณ์นะคะ ขนมทานเล่นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างค่ะ เจ๊ะแมะค่ะ ขนมพื้นบ้าน สาม จังหวัดชายแดนใต้นะคะ เชิดชูสุดยอดเมนูเชิดชูอาหารที่อาหารถิ่นค่ะ The Lost Taste ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่จังหวัดยะลา สู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทยค่ะ เรื่องราวที่น่าสนใจของคนในพื้นที่นะคะ เมื่อพูดถึงเจ๊ะแมะขนมพื้นบ้านจาก สาม จังหวัดชายแดนใต้ ก็ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งในเมนูเชิดชูอาหารถิ่น ในงานรสชาติที่หายไป The Lost Taste ปี สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดยะลา ภายใต้โครงการส่งเสริมการพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทย คุณนิสือนิสือปียา สายวารี และคุณสุภาวดีอับดุลนะคะ ผู้สืบทอดสูตรขนมนี้จากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ก็ได้เล่าให้ฟังว่าขนมเจ๊ะแมะเป็นขนมที่ทำกันมาอย่างยาวนานค่ะ โดยมักจะทำในช่วงฤดูผลผลิตมันเทศมีจำนวนมาก เมื่อเหลือจากการทำอาหารอื่นๆแล้วก็จะนำมาแปรรูปเป็นขนมชนิดนี้ ที่สำคัญการทำขนมเจ๊ะแมะนะคะ ยังเป็นกิจกรรมที่ช่วยรวมคนในชุมชนค่ะ มาร่วมกันทำสะท้อนถึงวิถีแบบเครือญาติที่แน่นแฟ้น
ลักษณะของขนมเจ๊ะแมะนะคะ ก็จะเป็นก้อนวงรีทำจากมันเทศต้มสุกที่นำมาตำให้ละเอียดค่ะ ผสมกับแป้งสาลี จากนั้นปั้นเป็นก้อนวงรีแบนๆนะคะ สอดไส้ด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็นำไปทอดในน้ำมันร้อนๆจนสุกค่ะ ซึ่งขนมเจ๊ะแมะนะคะ นิยมกินในช่วงฤดูฝน โดยมักจะเสิร์ฟพร้อมกับชา และกาแฟในงานบุญต่างๆค่ะ จุดเด่นนะคะ อยู่ที่รสชาติหวานน้อยๆ และความกลมกล่อมของไส้น้ำตาลที่เข้ากันได้ดี กับเนื้อสัมผัสของมันเทศที่เป็นวัตถุดิบหลักค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะจะส่งขายตามร้านค้าในราคาส่งชิ้นละ สี่ บาท แล้วก็จะขายปลีกชิ้นละ ห้า บาท ผู้ที่สนใจค่ะสามารถสั่งซื้อขนมเจ๊ะแมะได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หก ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ สอง ค่ะ